วันนี้เราก็อยู่กับ โดมิโน่เรซซิ่ง เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่สมชายเนี่ยเขามาเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ ไปใส่ปลอกแฮนด์มาแล้วมันแข็งนะครับผมของยี่ห้ออะไรก็ยังไม่รู้ใช่ไหมพี่สมชาย
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาเปลี่ยนโดมิโน่พี่สมชาย
ก็เห็นจอห์นไรเดอร์โฆษณาก็เลยเห็นบอกว่าปอกนิ่มก็เลยจะมาเปลี่ยน
อ๋อแล้วมาไกลไหมครับพี่
ก็มาจากตลาดสามย่าน
อ๋อใกล้ๆแถวนี้เองนะครับผมแกจะมาเปลี่ยนรุ่น 5519 เป็นรุ่นที่นิยมในกลุ่มสกูตเตอร์นะครับรวมถึงรถเวฟรถดีมนะครับยามาฮ่าทุกรุ่นนะฮะที่เป็นรถแม่บ้านรถเล็กนะครับคือใช้งานทั่วไปเนี่ยมันทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนนะครับเมื่อกี้ลองจับแล้วเป็นไงฮะพี่สมชาย
ก็นิ่มครับ
นิ่มใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างหลังเนี่ยช่างบอยผมกำลังเปลี่ยนให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถพี่สมชายนะครับการติดตั้งเป็นอะไรยังไงกับรุ่น 5519 ตัวที่ขายดีตัวหนึ่งนะครับตามไหมครับ เอาละครับพี่สมชายครับเมื่อกี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย
ครับผม ครับ
ตอนจับลองทดสอบเป็นไงครับพี่สมชาย
เยี่ยม
เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนิ่ม ของก็ดีจริง <laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมชายครับ ถ้ายังไงก็ฝากนะครับเพจโดมิโน่ของเราด้วยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สมชายครับ
ครับครับ